ไม่ใช่ตลาดนัดรถไฟโอเค
อ่าถูกต้องค่ะ
โอสยาม
ต่อ
สยาม
แม่เขาเด็กอะไร
ต่อ
เซ็นเตอร์
สยามอะไรสยามอะไรสยาม
พารากอน
แม่แม่หลงเด็กอะไร
อะไร
ฮะ
สยามอะไร
มีคำว่าสยามต่อด้วยอะไร
สยามอะไร
สยาม
สยาม
สแควร์
เออ
อ่าสยามสแควร์ถูกต้องค่ะ อันนี้อะไร
ที่ถ่ายที่ถ่าย
ภูเก็ตพีพี
อ่ะไปภูเก็ตต้องไปที่ไหนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เกาะ
อะไรเอ่ย
โรงแรม
ตรงข้ามกับทู่อ่ะ
ตรงข้ามกับอะไรนะ
ทู่
เทียน แหลมบาลีไฮ
แต่แหลมที่ภูเก็ตอ่ะ
ภูเก็ต
แหลมมันชื่อแหลมอะไรนะ
ภูเก็ตอ่ะ
แหลมพรหมเทพ
อ่ะแหลมพรหมเทพถูกต้องค่ะ
พัทยาที่ต้องนั่งเรือไป
ต้องนั่งเรือไป
ระยองไม่ใช่เกาะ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 ล้าน
เกาะอะไรคะโอเคเกาะล้านถูกต้องค่ะ
อะไรนะ อยุธยา
เอ่อใจกลางกรุงเทพเลยที่เป็นมีทางเป็นวง
วงเวียนใหญ่ อนุสาวรีย์
โอเค
วงเวียนใหญ่นะแม่เพิ่งพูดถึงเมื่อวานเอง
อ่ะ
เหนือเชียงใหม่
เชียงใหม่ถูกต้องค่ะ
ร้านเหล้าเยอะๆข้าวสาร
จะได้ช่วยเขาไหมเนี่ย
ฮะฮะ
เป็นอะไร
ถนนถนนข้าวสารโอเค
อ่ะ
ฝรั่งฝรั่ง
โอเค ถูกต้องค่ะ
อะไรนะ
ขายต้นไม้
จตุจักร
จตุจักรถูกต้องค่ะ
โซนที่อ้าว
สดดรีมเวิลด์
อ่ะหมดเวลาค่ะ
โอ้
หมดเวลาแล้วขอเสียงปรบมือให้ทีมคอ
ย
อัน
ปเตอร์หน่อยค่ะ
ถ้าไม่หมดเวลาอันต่อไปก็ทายไม่ได้หรอกอะไรก็ไม่รู้น่ะ
เก่งมาก
ไหนไหนแล้ว คลององอ่างไงคุณบอกว่าผลงานของรัฐบาลผมก็รู้แล้ว
คลององอ่าง โอ้โห อยู่เป็นนะคุณอ่ะ
เออ
มาต่อไปเดี๋ยวให้ทีมคอปเตอร์พักก่อนนะคะมาเชิญทีมคิมมอนด้านบนเลยค่ะ
ทำได้เยอะทีเดียวทำได้เยอะทีเดียว
ทำได้เยอะทำได้เยอะทีเดียว
เขาก็ช่วยคุณได้เยอะนะ
เยอะเยอะ
งั้นเดี๋ยวคุณก็ต้องช่วยเขาต่อนะคะ
คลององอ่าง
ยัง
ยัง
ซ้อมซ้อมคอ
พร้อม
ซ้อมซ้อม
พร้อมนะคะ
ก็คือช่วยกันเลยแล้วกัน
อ่าได้ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาทีครึ่งเริ่มค่ะ
โอ้ย ใช่ใช่ใช่
สวนสัตว์
สวนสวนสัตว์สวนสัตว์
อะไรเอ่ย
สวนสัตว์เขาเขียวสวนสัตว์
ขับรถเข้าขับรถเข้าขับรถเข้ามี
ซาฟารีเวิลด์มสวไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงข้ามมาบุญคลอง
อโศก
ไม่ใช่ตรงข้ามมาบุญคลอง
ตรงข้ามมาบุญครอง
เป็นตึกเป็นตึก
ใบหยก
ไม่ใช่โอ้โห
หอศิลป์หอศิลป์
เป็นตึก
หอศิลป์เหรอ
เออ เออ
อ่านเลยเหรอ
ตรงข้ามกับหอศิลป์ ตรงข้ามกับหอศิลป์
มาบุญครองเหรอ
โอ้ยนี่ก็บอกเขาหมดเลยเนี่ย
ไม่รู้จักเลยอ่ะเอาจริงตามเขาอย่างเดียวเลย
เออ
ต่อค่ะ
คอลเลอร์
สี สีธัญญา
โอ้ย คอลเลอร์
สีปทุม
เอ้ย
ฮะ
อะไรคะ
ใจใจกลางเมืองใจกลางเมือง
สีสีลมอ้าวตอบแล้วขึ้นมาตอบไหม
เอ้ ย
ต่อค่ะต่อค่ะ
เออ
สี่สิบวินา
ฮะ เอาอยู่กลางเมืองเป็นแสนเลยกลางเมือง
แยก แยกพระรามสี่ตัดกับ
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
ฮะ
อยู่ติดกับโรงเรียนผม
ที่ไหนคะ
อยู่ติดกับโรงเรียนผม
แล้วโรงเรียนคุณอะไรอ่ะ
ใส่จุฬา หัวมุมจุฬา
เฮ้ยผ่านเถอะไม่รู้จักจริง
เออ พี่คิมไม่เคยไปอ่ะ
ต่อค่ะต่อค่ะ
เออ
สัญลักษณ์กรุงเทพช้างไง
ยี่สิบวิ
เอ้ย สีแดงสีแดง
สัญลักษณ์ อ๋อเสาชิงช้า
เออ
โอเคค่ะถูกต้องค่ะ
ไม่ได้
เหลือ
อันนี้ฟาวอันนี้ฟาวอันนี้ฟาว
สิบสิบวินาที
อ่า
เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไป ผมไปแหลมมา ผมไปแหลมมา
ห้า ห้า
ไปฉี่มา
ไม่แหลมอะแหลม
สาม
แหลมพงเทพอันนี้แหลมอะไร
สอง หนึ่ง หมด
ไม่ใช่
แหลมบาลีไฮ
เวลาแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคุณขา
อ๋อก็ไปภูเก็ตไง
อ๋อโอเค
เอาจริงคำคำค่อนข้างยาก
ยากยากของของพี่กิฟยากกว่า
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมคิมมอนด้วยค่
เก่งแล้วครับมันยากมันยาก
ใช่มันยากมันยาก
ะ